สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกแล้วนะครับ สวัสดี ทุกคนทุกท่านนะครับ ทุกท่านกำลังรับชมรับฟังนะครับกับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ไม่มีการ ปักลิงก์นะครับ ไม่มีการแนบลิงก์ นะครับ และก็ไม่มีกลุ่มไลน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนะครับ ผมก็มีคำเตือนนะครับว่าให้รับชมรับฟังเพื่อความ บันเทิงนะครับ หรือนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลเป็นเลขนำโชคแล้วกันนะครับ ทุกคนทุกท่านนะนะครับ และที่สำคัญนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท นะครับ ตัวเลขที่วิเคราะห์นะครับ รวมทั้ง การวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคลิปวิดีโอด้วยเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปของการวิเคราะห์นะครับ เลขมงคลในส่วนของ สลาก กินแบ่งรัฐบาลของรัฐวิสาหกิจนี่นะครับของลาวพัฒนาหรือพี่น้องทางสปป.ลาวนั่นเองนะครับอ่ะ ประจำวันที่ห้าเนาะนะครับประจำวันที่ห้าวันพุธที่ห้านะครับ ก่อนที่จะเป็นพุธที่ห้านะครับเรามาดูวันที่สามกันนี่วันจันทร์ที่สามนะครับมาไหมมาแบบไหนยังไงนะครับดับฝั่งนี้เด่นฝั่งนี้นะครับเอามาดูดับกันงวดที่แล้วเนี่ยงวดที่แล้วหลักร้อยหลุดนะครับงวดนี้หลักร้อยหลุดอีกแล้วน่าติงจริงๆ เออ หลุดตัวเดิมป่ะ หลุดคนละตัวนะครับงวดที่แล้วหลักร้อยหลุดตัวแรกนะครับงวดนี้หลักร้อยหลุดตัวที่สอง นะครับผลนะครับผลที่ออกนะ เจ็ดหนึ่งห้านะครับ เจ็ดสองศูนย์นะครับเจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดสองศูนย์นะครับอ่ะเดี๋ยวซูมก่อน นะครับมาดูเลขดับก่อนนะครับดูเลขดับก่อน โอ้หลุดเยอะนะเนี่ยอันนี้ก็หลุดเนี่ยยังไงเนี่ย หลักพันนะครับ ตัวแรกอยู่ตัวที่สองไม่อยู่นะครับอืม หลักร้อยครับ ตัวที่สองไม่อยู่ ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สามอยู่หลักสิบครับเดินดีต่อเนื่องครับหลักหน่วยครับหกกับเจ็ดครับออกเลขศูนย์กับสอง ต่อเนื่องจริงๆนะครับปีนี้ สำหรับที่หลักที่ยังไม่เคยหลุดเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน สำหรับเลขดับนะครับ ก็คือหลักหน่วยนะครับโอ้น่ากลัวมากนะฮะดูครับ ปีนี้ของปีนี้เลยนะครับอันนี้ก็เล่มใหม่เลยนะครับอืม ส่วนของดับเนี่ยหลักหน่วยเนี่ย ปีนี้ยังไม่เคยหลุดจริงๆมาดูตัวเด่นครับสอง มานะครับสองนะ สองศูนย์เลขหนึ่งครับมาครับ เลขเจ็ดครับมาครับเพียงแต่เจ็ดหนึ่ง มาในส่วนของ สองตัวสำหรับพื้นที่ที่ดูผลหกตัว ท่านที่ไหนนะครับไอ้คือคือ ถ้าใครที่ ดูเจ็ดหนึ่งก็มี นะครับมี นะครับเจ็ดหนึ่งสำหรับพื้นที่ที่ดูผลหกตัวนะครับก็คือผลสลากเขาออกหกตัวนะครับเขาไม่ได้ออกสี่ตัวนะทุกท่านนะ <laughs> มันก็ไปตัวเนี้ยนะครับมีนะครับมี อืมนะครับสำหรับตัวเด่นก็มีตามนี้ไม่มีแต่เลขเก้า นะครับนี่เลขเจ็ดตัวนี้ก็ยังมาเลย นะครับเสียดายไม่มีห้าเจ็ดนะครับดับนี่ดิผมคิดว่า จะไม่โผล่มาเนาะก็มาจนได้นะครับเนี่ยดับห้าเจ็ดออกห้าเจ็ดเฉยเลยนะครับ แต่ที่แน่ๆสอง ก็เสียดายอยู่ผมถึงบอกนะครับถ้าผมประกบเนี่ย ถ้ามันไม่มีในนี้มาคู่กันก็คือโบเบ๋ฉะนั้นก็ให้เล็งเฉพาะเลขดับใครชอบดับหลักไหนแล้วก็ตัวเด่น นะครับมันก็แต่ปีนี้ก็มาดีนะครับปีที่แล้วนี่ยังไม่มาเลยประกบคู่เนี่ยมาอยู่นะครับปีนี้นะฮะชอบแบบไหนก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ แต่นี้จะเป็นของวันพุธนะครับ วันพุธที่ห้านะครับ เดือนสี่นะครับปีหกหก ดับผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ นี่ใครชอบดับก็ต้องมีแหละนะครับ อืมยังไม่หลุดซ้ำหลักเราก็ทำต่อนะครับ ถ้ามันหลุดซ้ำหลักเราค่อยก็ว่ากันพิจารณาไปอีกนะครับแต่นี้มันยังไม่ดับซ้ำยังไม่หลุดซ้ำหลักนะครับ สำหรับเลขดับเรา <coughs> มาดูดับหลักพันนะครับ วันที่แล้วดับหลักพันหลุดตัวที่สองเนาะนี่นะครับ มาดูกันมันก็เข้ายาวเลยทุกคน อ่ะ เก้ากับศูนย์ครับ วันนี้นะครับ หลักร้อยครับ หลักร้อยหลุดหนึ่งตัวอีกแล้ว <laughs> เอาใจยากนะครับหลักหลักร้อย ถ้าใครยังไม่ไอ้นี่ก็ผ่านนะครับสำหรับดับหลักร้อยนะครับ ห้าหก สองครับ ห้าครับ แล้วก็หกครับ สำหรับดับหลักร้อย ดับหลักสิบทีนี้ อืม ยังโออยู่นะ หลักสิบนะ สอง แล้วก็สาม นี่ดับหลักหน่วยเนี่ย สุดๆอ่ะ สุดๆแห่งความยาวอ่ะ สอง สามครับ ดับหลักหน่วย มาดูตัวเด่นครับ งวดที่ผ่านมาก็มานะ นี่เดี๋ยวนะ ใส่สีด้วย เลขสองมานะครับ แต่ผมไม่ได้ประกบสองศูนย์ให้นะครับ เพราะมัน มันไม่ใช่เลขคำนวณที่จะเป็นหลักเป็นตัวครับ มันก็จะต่างกัน จาก อ่า หลายๆที่ที่ท่านเคย รับชมรับฟังมานั่นเองนะครับ มันจะต่างกันตรงนี้แหละ นะครับ ห้าครับผม ไล่ดูมีห้าไหนบ้าง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ อีกตัวหนึ่ง เออ เลขสองดับเยอะจังทุกคน ระวังด้วยนะครับ แต่ แต่ไม่น่ามา หรือยังไง <laughs> นะครับ ผม แต่ผมคิดว่า น่าจะดับโอเคอยู่นะ แต่มันก็น่ากลัวสำหรับหลัก หลัก อ่า หลักหน่วยกับหลักสิบนะครับ อืม ถ้าศูนย์มาสองไม่น่ามานะครับ ทุกท่านคิดว่ายังไงนะครับ ตัวไหนดี ลังเลอีกตัวหนึ่ง กันสองนะสักหน่อย เผื่อฉลับมา เราจะไปเชื่อดับมากไม่ได้นะครับ เพราะสามหลักนี้น่ากลัวมากยิ่งสองหลักเนี้ยนะครับ เนี่ยดับดีมากมันซึ่งดับดีอ่ะมันมีโอกาสหลุดนี่ครับอ่าประกบเลย ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ สองห้า เผื่อเผื่อฉลับมา เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เอาเจ็ดห้าแล้วเจ็ดศูนย์เจ็ดสองศูนย์สอง ใช่ไหม ห้าเจ็ดห้าศูนย์ห้าสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดสองศูนย์สองเอ้ยนี่แหละนะครับ อืม เพราะว่าผมผมกลัวว่า สามหลักเนี่ยมันอาจจะฉลับ มันอาจจะดับไม่อยู่สักตัวหนึ่ง นะครับประมาณนี้มันก็เลย เอาเอามาเลยดีกว่าอย่าให้ดับมาขัดขัดใจ <laughs> นะครับ อืม ห้าสอง เจ็ด เจ็ดศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดสองนี่ มาดูกันสินะครับในดับกับเด่น อะไรจะอยู่อะไรจะไป มันไม่ใช่เลขสูตรนะครับหลายคนมาดูนะครับอย่างงเลยอย่าตั้งคำถามเลยว่าเอาดับเจ็ดทำไมถึงเอาเจ็ดมาดับสองทำไมถึงเอาสองมานะครับมันเป็นงวดนี้เป็นไง ใช่ไหมครับผมไม่ใช่เลขสูตรนะครับไม่ใช่การคำนวณสูตรอะไรใดๆต่างๆนะมันเป็นเลขมงคล นะครับมันเป็นอันนี้ก็คือเลขไม่มงคลนะกำลังตัวเลขมันอ่อน นะครับกำลังตัวเลขมันอ่อนอันนี้กำลังตัวเลขมันเด่น ในเมื่อตัวกำลังอ่อนกำลังเด่นชนกันเนี่ยเราก็ต้องเลือกกำลังที่มันเด่นสุดนะครับไม่ต้องสงสัยแล้วครับว่าทำไม ในเมื่อมันดับสองเงี้ยทำไมต้องประกบสองนะครับผมอยากประกบครับเอาง่ายๆ นะครับอืม <laughs> ผมอยากประกบนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมก็ เฮงๆปังๆนะครับกราบขอบพระคุณนะครับสมาชิกนะครับที่ส่ง Super Thanks Super Sticker นะครับรวมถึงอ่า supporter ทุกๆคนทุกท่านนะครับถ้าชอบ คลิปนี้นะครับชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ